สวัสดีจ้า ยายตุ๋ยไปฉีดอันวัคซีนมาจ้า ไปวงค่ำๆ นี่ อันกลับมาบัดนี้มีอาการปวดหัว เกินปวดหัวก็เลยบ่ได้เฮ็ดอีหยังให้พ่อใหญ่ ก็เลยเฮ็ดอัน fish and chips ให้ลาวเนาะจ้าเนาะ ยายตุ๋ยสิอันมาบอกว่ายายตุ๋ยมีความในใจอีหยังมื้อนี้ ความในใจของยายตุ๋ยก็คือ อันอยากสิขอบคุณทุกทุกคนแม่จ้า ยายตุ๋ยคือดีใจแฮงแท้ ดีใจหยังวะติ ยายตุ๋ยเฮ็ดอันยูทูบมาตั้งแต่ดนแล้วเด้จ้า สิเป็นปีแล้ว อันมีคนติดตาม เดือนละคนยายตุ๋ยก็ดีใจคักแล้วจ้า อันมื้อวานมื้อก่อนนี่ จั่งใดจั่งใดยายตุ๋ยว่ายายตุ๋ยฝัน พ่อใหญ่ว่ายายตุ๋ยเป็นบ้า <laughs> พ่อใหญ่ลาวเห็นยายตุ๋ยฮ้องกากๆ อันมียอดวิวขึ้นมา ยอดอันซับสไครบ์ขึ้นมาจ้า ยายตุ๋ยดีใจ อันจั่งใดจั่งใด อันพ่อใหญ่ลาวว่าเธอเป็นหยังว่าซั่นว่า ก็เลยว่า โอ๊ย ฉันดีใจแฮง ก็เลยว่าจั่งซี้ ฉันดีใจหลาย อันจนบ่เคยได้ยอดซับสไครบ์จักเทื่อ ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ อันได้ก็ได้โดนๆ โผล่มาคนหนึ่งนะจ้ะ เดือนละคน ยายตุ๋ยก็ดีใจแล้ว อันนี้มามื้อนั้น 20 คน 20 กว่าคน 30 คน โอ้ย ยายตุ๋ยละเต้นฮ้องเต้นกาอยู่บัดนี้ พ่อใหญ่ลาวก็ตกใจเนาะว่าเธอเป็นหยังว่าซั่นว่า ก็เลยว่า โอ้ย ฉันบ่เคยได้จักเทื่อ ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ อันยายตุ๋ยก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกคน อันที่อันมากดคอมเมนต์ กดซับสไครบ์ให้ยายตุ๋ย แม่นสิน้อยยายตุ๋ยก็ดีใจจ้า อันบ่ได้หวังอีหยังหลายดอก เฮ็ดอันคือจั่งสิไปบ่ถึงฝันดอก อันคือเพิ่นดอกเนาะจ้าเนาะ อันยายตุ๋ยก็ยังว่า โอ้ย ผู้เพิ่นเฮ็ดได้หลายๆ เพิ่นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นได้เป็นล้านวิว เป็นล้านซับสไครบ์จั่งซี้ เพิ่นเป็นแสนเป็นล้านจั่งซี้ เพิ่น โอ้ย เพิ่นคือสิดีใจแฮงเนาะจ้าเนาะ ดีใจนำเพิ่น แต่ยายตุ๋ยน่ะ ได้ส่ำนี้ยายตุ๋ยก็มีความสุขแล้วจ้า แค่มีพี่น้อง มีกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนาะจ้าเนาะ อันยายตุ๋ยก็บ่เคยฮู้จัก อันบ่เคยคิดว่าสิได้ฮู้จักกันพี่น้องทางไกล อันนี้มาจากฟินแลนด์ก็มี สวีเดน มาจากเยอรมันก็มี โอ้ย มาจากทุกทีปเนาะจ้าเนาะ อันดีใจหลายจ้า อันมาอยู่ต่างประเทศกันได้มา อันแค่ได้เว้ากันทางอันจั่งซี้กัน ก็ดีใจแล้วเนาะจ้าเนาะ ดีใจหลาย โอ้ย อันเฮ็ดจั่งใดจ้า นั่นผู้เพิ่นได้หลายๆ เนาะ เพิ่นคือสิดีใจแฮงเนาะ อันได้คนติดตามจนว่าเพิ่นเฮ็ดสร้างรายได้ได้จั่งซี้เนาะจ้าเนาะ โอ้ย ยายตุ๋ยคือสิไปบ่ฮอดฝันดอกจ้า ก็แค่ ได้ส่ำนี้ยายตุ๋ยก็มีความสุขแล้วจ้า ได้เว้ากับพี่กับน้องนะจ้าเนาะ มีคอมเมนต์มาหากันจั่งซี้ ปานบ่ได้เห็นกันเด้จ้า ยายตุ๋ยจดรายชื่อไว้เบิดซุคนเลยพี่น้องเอ๋ย จดไว้เบิดเลย ยายตุ๋ยไปนำเบิ่งเบิดว่าผู้ใดเฮ็ดยูทูบบ่ ยายตุ๋ยก็ไปเบิ่งให้เด้จ้า ดีใจหลาย คอมเมนต์มาจั่งใดก็ยายตุ๋ยก็ดีใจเบิดละจ้า คันมีดราม่ามายายตุ๋ยก็บ่ว่าดอกจ้า เพราะว่ายายตุ๋ยเฮ็ดก็เพราะว่ายายตุ๋ยอยากเฮ็ดให้มีความสุขนะจ้าเนาะ ก็บ่มีผู้ใดนั่นดอก แต่ว่าก็พูดถึงว่ายามมันเขาเจ้า ลางคนเนาะ ลางช่องเนาะ เขาเจ้าก็มีดราม่าอีหยังจั่งซี้เนาะ คันผู้ใดว่าดราม่ายายตุ๋ย ยายตุ๋ยก็ว่าบ่ ด่าบ่เป็นดอกเด้อจ้าเด้อ <laughs> มีแต่สิไห้นั่นล่ะ <laughs> บ่ว่าผู้ใดดอก ว่าบ่เป็นดอกจ้า ด่าคนบ่เป็นดอกยายตุ๋ย ก็เฮ็ดให้มีความสุขซื่อๆนะจ้าเนาะ เฮ็ดให้มีความสุข ได้เว้ากับพี่กับน้องก็ดีใจแล้วเนาะจ้าเนาะ ผู้เพิ่นนั่นได้หลายๆ เพิ่นก็เป็นตาได้อยู่ดอกจ้า เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะจ้าเนาะ เบิ่งในเพิ่นเฮ็ดก็เป็นตาเพิ่นได้นะจ้า ก็เพิ่นเฮ็ดมันก็สมควรที่เพิ่นได้หลายๆล่ะจ้า ยายตุ๋ยเฮ็ดบ่เป็นดอก ยายตุ๋ยก็ถ่ายแล้วยายตุ๋ยก็เอาไปลงซื่อๆจั่งซี้ล่ะจ้า ตัดต่อก็เฮ็ดบ่ทันได้เป็น เฮ็ดหน้าปกเฮ็ดอีหยังคือเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็น ผู้เพิ่นนั่นได้หลายๆ เพิ่นก็เนื้อหาเพิ่นก็ดีเนาะจ้าเนาะ เพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วก็ตัดต่อเพิ่นก็เฮ็ดดี เฮ็ดหน้าปกก็เป็นตาเบิ่ง คนก็เป็นตาอยากเข้าไปเบิ่ง ของยายตุ๋ยบ่มีหยังหรอกจ้า ก็ถ่ายแล้วก็โยนลงโลด เฮ็ดบ่เป็น <laughs> ก็ถือว่าโชคดีที่มีคนมาเบิ่งให้เนาะจ้าเนาะ ยายตุ๋ยก็ดีใจหลาย ก็สมควรน่ะล่ะจ้า ผู้เพิ่นได้หลายๆ เนาะ ก็เป็นตาดีใจคัก ยายตุ๋ยก็บ่มีหยังเฮ็ดดอกจ้า ก็มีแต่อยู่กับพ่อใหญ่จั่งซี้ล่ะ มันออกไปไสบ่ทันได้เนาะจ้าเนาะ ออกไปไสบ่ทันได้ จักหน่อยยายตุ๋ยก็สิได้ออกไปเฮ็ดสวน คันอากาศดีแน่ ยายตุ๋ยก็สิได้ไปเฮ็ดสวน เพราะว่าช่วงนี้ไปข้างนอกไปไสก็ต้องระมัดระวังอยู่ ก็เลยบ่ทันได้ออกไปนะจ้า กินข้าวกินนั่นนี่พ่อใหญ่ลาวก็บ่ได้ยากเด้จ้า หมู่ยายตุ๋ยนี่กับพ่อใหญ่นี่กินง่ายๆ ง่ายๆ จ้า ยายตุ๋ยมีป่นมีแจ่วมีหยังยายตุ๋ยก็กินง่ายๆ จั่งซี้ล่ะ ยายตุ๋ยบ่ได้ยาก พ่อใหญ่ก็บ่ยาก มีหยังให้ลาวกินลาวก็กิน พากันกินง่ายๆ จ้า เฮ็ดง่ายๆ พากันได้หยังกินข้าวแลงน้อพี่น้อง ยายตุ๋ยเอา fish and chips มาสู่กิน
Glass up.
หืม
I filled the glass up.
<laughs> อ้าว really? Okay, good.
Out the bottom.
Good, good. At least you can do something, you know. <laughs> พ่อใหญ่เราบอกว่าเรายายตุ๋ยไปฉีดยา ไปฉีดยาเพิ่นก็ย้านตั้งแต่คันอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ ย้านตั้งแต่เป็นนั่นเป็นนี่จ้ะ ยายตุ๋ยเตรียมไว้ให้เบิดทุกอย่างเลย เตรียมน้ำ เตรียมขนม เตรียมอิหยังไว้ให้ แนวเราไปไสบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ นั่งอยู่กับวีลแชร์จั่งซี้ คันยายตุ๋ยอยู่บ้านนำนี่ เราก็บ่ได้ไปคิดอิหยัง ย้านเป็นอิหยังดอก คันบ่มีคนอยู่นำนี่ เราสิมีอาการโลดจ้ะ อาการย้านเป็นนั่นย้านเป็นนี่ ย้านเจ้าของล้มลง หล่นลงจากเก้าอี้ หล่นลงจากรถเข็น ย้านน้ำบ่พอ ยายตุ๋ยก็เอาน้ำไว้ให้หลายๆ เอาไว้ <laughs> เรากินน้ำหลายนะจ้ะ เอาน้ำ เอาขนม เตรียมไอ้พวกลูกอมหวานๆ ไว้ลาวนำจ้ะ เพราะว่าหาจะมีอาการ เราเป็นโรคเบาหวานนะจ้ะเนาะ โรคเบาหวานนำ บัดนี้หาแต่เรามีอาการไอ้สั่น อาการชักขึ้นนั่นขึ้นมา น้ำตาลหน่อยอิหยังซี้เนาะจ้ะเนาะ แม่ คันยายตุ๋ยอยู่บ้านนำนี่ เราก็บ่มีอาการอิหยังดอกจ้ะ ก็อยู่ซื่อๆ นี่ล่ะ บ่ค่อยได้เว้ากันดอก อยู่บ้านก็ได้ <laughs> อ่านหนังสือพิมพ์เราก็อ่านบ่ได้ ตาเราบ่ดีนะจ้ะเนาะ ตอนนี้ตาเราก็บ่ดี เพราะว่าเบาหวานขึ้นตาจ้ะ เสียงหูเราได้ยินบ่จ้ะ พ่อใหญ่เราเป็นโรคหลายอย่างค่ะ หูหนวกกะพองเด้อค่ะ หูหนวก เนี่ย เสียงอันอีดอีดอยู่นี่คือเสียงอันเครื่องฟัง เครื่องหูเราเลยจ้ะ หูหนวก ทั้งเบาหวาน ทั้งพิการ พิการก็คือย่างบ่ได้เลยจ้ะ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนี่เลยจ้ะ หลายโรคหลายอย่างค่ะ คนผู้เดียวจั่งใดสิหลายโรคกะดอก <laughs> พ่อใหญ่เรา ยายตุ๋ยก็คือผีบ้าอีจ้ะ ได้มื้อใดคันได้อันซับสไครบ์ขึ้นมาฮ้องเอิ้นลาวกากๆ โลด พ่อใหญ่ ข่อยได้อีกแล้วคนหนึ่ง ข่อยดีใจอีกแล้ว <laughs> ลาวว่า โอ้ย ฉันอยากเห็นเด้ตอนที่เธอได้ครบ 1,000 ว่าซั่นว่า โอ้ย ฉันสิมีวาสนาได้ฮอดปานนั้นบ่น้อ ซั่นดอก ก็เลยบอกกับลาว <laughs> ลาวก็เลยว่าค่อยเฮ็ดไป ลาวว่าตั้งแต่เธอมีความสุขเฮ็ดไปโลด ได้ส่ำใดก็ซ่างหัวมัน ว่าแต่มีความสุข เธออยากเฮ็ดเธอเฮ็ดไป ลาวก็เลยว่าจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่มาเบิ่งให้ ถึงแม้นว่าสิบ่ดีก็ <laughs> เบิ่งไปโลด <laughs> บัดนี้ก็สิให้พ่อใหญ่ลาวกินข้าวเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ยายตุ๋ยก็สิไปเตรียมบ่อนเตรียมอิหยังไว้ลาวก่อน บัดนี้ก็สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เออ <laughs> โอเค แค่นี้เนาะจ้าเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า